สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้คำสั่งของ Google Sheets อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะนำเสนอเรื่องของการจัดการข้อความนะครับ ด้วยคำสั่ง Regular Expression Regular Expression คืออะไร คำว่า Regular Expression หรือการกำหนดรูปแบบนะเพื่อจะใช้ในการค้นหาข้อความหรือเปลี่ยนแปลงข้อความที่เราต้องการ ใน Regular Expression นะครับ จะถูกนำไปใช้ในการเขียนโปรแกรมภาษาต่างๆ มากมายนะครับ ตัว Google Sheets ก็เป็นหนึ่งนะครับในเครื่องมือนะครับที่นำเอา Regular Expression เข้ามาใช้เพื่อที่จะจัดการกับข้อความหรือกลุ่มคำหรือการค้นหาข้อความต่างๆนะครับที่ที่อยู่ในเซลล์ที่เราต้องการนะแล้วเราก็สามารถจะจัดการได้ แล้วก็ทำงานกับข้อความได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เราจะใช้ Regular Expression เมื่อไหร่นะครับ ก็คือในบางครั้งนะที่เรามีข้อมูลเยอะๆ แต่เราต้องการหาข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงตามรูปแบบที่เราต้องการ หรือว่าเราหาคำที่มีความซับซ้อนนะฮะโดยไม่สามารถจะใช้การค้นหาด้วยรูปแบบปกติได้นะครับ เช่นขึ้นต้นด้วยตัว A แล้วก็ลงท้ายด้วยตัว T แบบนี้นะครับ หรือว่ามีข้อความยาวๆเยอะมาก แต่เราอยากได้เฉพาะข้อความที่เป็นตัวเลขนะครับออกมา หรือว่าเป็นข้อความนะครับที่ขึ้นต้นด้วยอะไรก็ได้นะครับ แต่ตรงกลางต้องมีเครื่องหมายหรือสิ่งที่เรากำหนดเท่านั้นนะครับ เช่นการค้นหาอีเมลนะครับ อาจจะมีข้อความเยอะๆ แต่เราอยากดึงออกมาเฉพาะตัวอีเมลเท่านั้นนะครับ เราจะใช้รูปแบบก็คือขึ้นต้นด้วยตัวอักษรใช่ไหมครับ ตัวเลขแล้วก็มีเครื่องหมาย at sign แล้วก็ตามด้วยตัวอักษรแล้วก็จุดด้วยชื่อของบริษัทหรือองค์กรนะครับ อีก สาม ตัวอักษรแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะรูปแบบของอีเมลนะเราก็จะดึงเฉพาะอีเมลออกมา ทีนี้เรามาเรียนรู้ลักษณะตัว regular expression ที่มีการใช้แทนรูปแบบต่างๆนะครับ อันแรกก็คือจุดนะครับ อันนี้ dot หรือจุดนะครับ อันนี้หมายถึงว่าเป็นตัวอักษรอะไรก็ได้นะครับ ที่เราจะทำการค้นหานะครับ ตัวที่สองก็คือวงเล็บก้ามปูนะครับ ตรงนี้นะครับจะแทนกลุ่มอักษรที่เราระบุเข้าไปข้างในตัววงเล็บก้ามปูนี้เท่านั้นนะครับ เช่นเราต้องการจะหาข้อความที่เป็นตัวอักษรตัว A ถึงตัว Z นะครับ ตัวเล็กเท่านั้นนะครับ แล้วก็ระบุเข้าไปข้างใน ดังนั้นตัวกลุ่มข้อความที่อยู่ในรูปแบบอื่นก็จะไม่ถูกค้นหานะครับ แต่ถ้าเราใส่ตัวเครื่องหมาย upper เข้าไปตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นการไม่เอานะครับ ไม่เอากลุ่มข้อความที่เราระบุในนี้นะครับ ในตัววงเล็บก้ามปูตรงนี้นะครับ แต่ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดในตัวเครื่องหมาย upper ตรงนี้นะครับ มาอยู่ด้านนอกเดียวๆนะครับ เป็นการบอกว่าให้ขึ้นต้นประโยคด้วยข้อความหรือรูปแบบตัวอักษรต่อจากนี้นะครับ หมายความว่าต้องเป็นกลุ่มข้อความที่ขึ้นต้นประโยคด้วยเงื่อนไขที่เรากำหนดเท่านั้นนะครับ ก็คือใส่เครื่องหมาย upper ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเราต้องการให้จบนะครับ ต้องดูที่คำสุดท้ายนะหรือว่า end with นะครับ ก็คือใส่ตัว string แบบนี้นะครับ ที่เป็น dollar sign ตรงนี้นะครับ ก็คือต้องจบประโยคด้วยเงื่อนไขที่เรากำหนดเท่านั้นนะครับ แสดงว่ากลุ่มอักษรที่เราค้นหาก็คือเป็นคำสุดท้ายของประโยคนะครับ ก็จะดึงออกมาเนาะแล้วก็ทีนี้นะครับวงเล็บนะครับนะที่เป็นวงเล็บแบบนี้นะครับ หมายถึงจัดกลุ่มข้อความให้อยู่ด้วยกัน หรือนะครับเราต้องการข้อความเหล่านี้เท่านั้นนะครับ ก็ใส่วงเล็บเข้าไปเพื่อการเฉพาะเจาะจงนะครับทำให้สิ่งที่ได้ออกมานะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นกลุ่มข้อความที่ที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องหมายขีดตั้งนะครับ เอาไว้ใช้ในการเลือกนะครับ เลือกว่าตัวอักษรที่เราค้นหาหรือกลุ่มข้อความที่เราค้นหานั้นเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ เช่นจะเป็นเลขหนึ่งหรือเลขสองก็ได้นะครับ ใช้ขีดตั้งตรงนี้นะครับ เป็นตัวค้นหานะครับ อันนี้คือเป็นอักษรคร่าวๆนะครับ ยังมีอีกหลายตัว แต่ว่าหยิบมาเฉพาะตัวที่ใช้บ่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับ นอกจากเราจะค้นหาแล้วก็ระบุลักษณะของข้อมูลหรือตัวอักษรที่เราต้องการได้แล้ว เราจะต้องระบุด้วยนะครับว่าจำนวนตัวอักษรที่เราจะค้นหานั้นมีกี่ตัวนะถึงจะตรงไปตามเงื่อนไข ตัวแรกนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ตัวเครื่องหมายคำถามตรงนี้ลงไปนะครับ หมายความว่ามีหรือไม่มีก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีก็คือมีตัวเดียวนะครับ เครื่องหมายคำถามตรงนี้นะครับ ก็คือมีได้ศูนย์ตัวหรือหนึ่งตัวนะครับ ก็คือมีหรือไม่มีก็ได้ เช่นเราจะค้นหาตัว D นะครับ แล้วเราก็ใส่เครื่องหมายคำถามเข้าไป ก็หมายความว่าจะมีตัว D หรือไม่มีตัว D ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราใส่ดอกจันเข้าไปนะครับ ดอกจันตรงนี้นะครับ มีหรือมีกี่ตัวก็ได้นะครับ หมายความว่าตั้งแต่ศูนย์ตัวขึ้นไปนะครับ คือถ้าเจอเงื่อนไขแบบนี้นะครับ เช่นตัว D นะครับ แล้วก็ตามด้วยดอกจันใช่ไหมครับ ก็คือมีตัว D ตัวเดียวหรือตัว D หลายๆตัวก็ได้นะครับ เขียนต่อกัน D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  ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ก็ต้องมี หนึ่ง ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็คือ หนึ่ง ตัวขึ้นไปนะครับ เช่น D แล้วก็เครื่องหมายบวก ก็หมายความว่าต้องมีอักษรตัว D อย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะครับ ถึงจะตรงไปตามเงื่อนไขที่เรากำหนดนะครับ หรือนะครับเราสามารถระบุได้เลยว่าจำนวนตัวอักษรนะครับที่เราจะสร้างเงื่อนไขนั้น มีน้อยสุดกี่ตัว แล้วก็มากสุดกี่ตัวนะครับ เช่น สองถึงสี่ ตัวนะครับ ดังนั้นเช่น D นะครับ แล้วก็ min เท่ากับสอง max เท่ากับ สี่ ก็คือต้องมี D อย่างน้อย สอง ตัว สาม ตัว หรือ สี่ ตัวนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือการระบุจำนวน ก็สามารถเอาไปใช้ในการสร้างเงื่อนไขหรือตรวจสอบเงื่อนไขได้ เช่น ตรวจสอบตัวเลขชุดตัวเลขที่เรียงต่อกัน ห้า ตัวนะครับ เป็นเลขรหัสไปรษณีย์แบบนี้นะครับ ก็คือเราก็ต้องใช้ตัวบอกจำนวนนะครับมาช่วย ต่อไปอักษรพิเศษนะครับ อักษรพิเศษนี้ก็คือเวลาเราเขียนชุดข้อมูลในการตรวจสอบนะครับ บางครั้งมันใช้บ่อยๆใช่ไหมครับ ใช้บ่อยๆ แล้วก็ต้องเขียนเยอะหลายตัว เขาก็เลยมีสร้างชุดอักขระพิเศษขึ้นมา อันนี้เป็นเพียงบางส่วนนะครับที่มีการใช้งานบ่อยๆ ก็คืออย่างตัวแรก backslash w นะครับ หมายถึงว่าเราใช้วงเล็บก้ามปูตั้งแต่ A ใหญ่ถึง Z ใหญ่ แล้วก็ A เล็กถึง Z เล็ก เลขศูนย์ถึงเลขเก้า แล้วก็เครื่องหมายขีดล่างนะครับ underscore อันนี้คือแทนด้วยนะ backslash w นะครับ ถ้าใส่ backslash w หมายความว่านี่คือสูตรนะครับ หรือตัวอักษรที่เราอาจจะเขียนลงไปนะครับ มีค่าเท่ากัน เขียนแบบนี้หรือเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้ backslash a นะครับ backslash a ก็คือแทนตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ตัว a ใหญ่ถึงตัว z ใหญ่ แล้วก็ a เล็กถึง z เล็กนะครับ แบบนี้มีค่าเท่ากันนะครับ หรือเราจะพูดถึงตัวเลขศูนย์ถึงเก้านะครับ เราก็ใช้ backslash d นะครับ คือแทนเลขศูนย์ถึงเลขเก้าได้นะครับ หรือเราจะสนใจเฉพาะตัวอักษรที่เป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ เราก็ใช้ backslash l นะครับ ก็คือสนใจเฉพาะ lowercase character นะครับ หรือตัวอักษรที่เป็นตัวพิมพ์เล็ก แต่ถ้าเราอยากได้ตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ uppercase แล้วก็ใส่ backslash u นะครับลงไป อันนี้ก็คือเป็นบางส่วนนะครับที่ใช้แทนอักขระพิเศษ แต่ถ้าเราจำไม่ได้เราก็เขียนแบบเต็มได้นะครับ เราก็เขียนแบบเต็มแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับในคำสั่งของ Google Sheet นะครับ จะมี Regular Expression อยู่ สาม ตัวนะครับที่ใช้ก็คือ หนึ่ง นะครับ REGEXEXTRACT นะครับ ก็คือการแยกสตริงที่ตรงตามเงื่อนไขที่เราต้องการออกมานะครับ อันนี้ก็คือดึงข้อความออกมาเลยนะครับ อันที่สองคือ REGEXMATCH ก็คือตรวจสอบว่าข้อความที่เราต้องการนะตรงกับส่วนใดในประโยคหรือข้อความเหล่านั้นไหมนะครับ ถ้าตรงก็จะได้ค่าออกมาเป็น true นะครับ แต่ถ้าไม่ตรงก็จะได้เป็น false นะครับ เช่นตรวจสอบว่าในข้อความของเรามีเลข หนึ่งห้าห้าสอง ไหมนะครับ เราก็เอาไปตรวจสอบถ้ามีก็ได้ true นะครับ ถ้าไม่มีก็ได้ false ส่วนนะ REGEXREPLACE นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการแทนที่ข้อความนะครับ เราจะไปค้นหาข้อความที่เป็นเงื่อนไขตามที่เราต้องการ เช่นเราสงสัยนะครับ หรือสนใจข้อความที่อยู่ในเซลล์นั้นที่อยู่ในรูปแบบของอีเมล เราอยากเปลี่ยนอีเมลทั้งหมดนะครับ สมมติว่ามีเซลล์อยู่ ยี่สิบ เซลล์ แล้วก็เป็นอีเมลที่แตกต่างกันออกไป แต่เราอยากเปลี่ยนอีเมลเหล่านั้นให้เป็นอีเมลที่เราต้องการนะครับ เราก็ตรวจสอบรูปแบบของอีเมล แล้วก็เอาอีเมลใหม่ที่เราต้องการนี้ไปใส่แทนได้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานคำสั่งทั้ง สาม ตัวนี้กันนะครับ เรามาเริ่มด้วยคำสั่งแรกนะครับ ก็คือ REGEXEXTRACT นะครับ ก็คือการดึงข้อความออกมาจากเซลล์ที่เราต้องการนะครับ สมมติว่ามีเซลล์หรือมีข้อความที่วันนี้นะครับ Google Doc นะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง Game แบบนี้นะครับ สมมติว่าผมอยากได้คำที่มันขึ้นต้นด้วยตัว G นะครับ ขึ้นต้นด้วยตัว G ก็จะใช้สูตรอย่างนี้นะครับ เท่ากับนะครับ REGEXEXTRACT นะครับ แล้วเราก็ไปเลือกเอาข้อความหรือเซลล์ที่มีข้อความนะครับ ที่เราต้องการตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คอมมาแล้วเราก็จะใส่นิพจน์นะครับ ที่เราต้องการจะตรวจสอบนะว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร เช่น ต้องการคำที่ขึ้นต้นด้วยตัว G นะครับ แล้วตามด้วยตัวอักษรอะไรก็ได้นะครับ เราก็ใส่จุดใช่ไหมครับ ตามด้วยตัวอักษรอะไรก็ได้ ทีนี้กี่ตัวนะ กี่ตัวก็คือตัวบ่งปริมาณใช่ไหมครับนะถ้าเป็น question mark หรือคำเครื่องหมายคำถามก็คือ ศูนย์ หรือ หนึ่ง ตัวนะครับ อันที่สองนะครับ ถ้าใช้ star นะครับ ศูนย์ ตัวขึ้นไปนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไปขึ้นไปก็ได้ แต่ถ้าอันที่สี่ไออันที่สามนะครับ ก็คือเครื่องหมายบวก ก็คือมีอย่างน้อย หนึ่ง ตัว ดังนั้นผมก็จะใส่เครื่องหมายบวกนะครับ เพื่อให้คำที่ขึ้นต้นด้วยตัว G แล้วก็มีตัวอักษรอะไรก็ได้ตามอย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะครับ ก็ให้เขียนออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ปิดนะเครื่องหมายคำพูดแล้วก็ปิดวงเล็บ กด enter ทีหนึ่งนะครับ ก็จะได้คำนะครับที่ขึ้นต้นด้วยตัว G นะครับนะตัว G ก็นะไล่ทั้งหมดนะครับ ขึ้นต้นด้วยตัว G มาเรื่อยๆนะครับ จนจบประโยค ต่อไปนะครับเราลอง ค้นหานะครับ แล้วก็ดึง ข้อความที่เป็นตัวเลขออกมานะครับ เช่นเราจะดึงตัวนี้นะครับที่เป็น จำนวนเงินนะครับก็คือ แปดสองหก นะครับ อันนี้เราก็ใช้คำสั่งนะครับ regex นะครับ extract นะครับ เราก็เลือกข้อความนะครับที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เราก็สร้าง regular expression นะครับ โดยขึ้นต้นด้วยเครื่องหมาย dollar sign ใช่ไหมครับ แต่ถ้าขึ้นต้นแบบนี้นะครับ มันจะทำการค้นหาไม่ได้ เนื่องจากว่าเครื่องหมาย dollar sign นั้นเป็นสัญลักษณ์พิเศษนะครับที่แทนข้อความนะครับว่าให้ลงท้ายนะครับด้วยตัวอักษรเหล่านี้ ดังนั้นถ้าเราจะให้เกิดนะครับการค้นหาที่ตรงตามเงื่อนไข เราก็จะใส่เครื่องหมาย backslash เข้าไปหน้า หน้าเครื่องหมายพิเศษนะครับ เพื่อให้อะไรครับ เพื่อให้ตัว ตัวนี้นะครับหมายถึงเป็นเครื่องหมาย dollar sign นะครับ ไม่ใช่รูปแบบในการตรวจสอบนะครับ เสร็จแล้วเราบอกว่า ให้ตามด้วย เลขศูนย์ถึงเก้านะครับ ให้ตามด้วยเลขศูนย์ถึงเก้า นะครับ กี่ตัวก็ได้นะครับ กี่ตัวก็ได้ นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะได้ชุดตัวเลขออกมาที่เป็นเลขศูนย์ถึงเก้านะครับพอเรา enter นะครับ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะครับ ก็คือได้จำนวนเลขออกมา dollar sign แล้วก็ แปดสองหกจุดสองห้าแปดเจ็ด นะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากได้ออกมาแค่ทศนิยม สอง ตำแหน่งนะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ เราก็แก้ไขคำสั่งตรงนี้นะครับ ที่บอกว่าขึ้นต้นด้วย dollar sign นะครับ แล้วก็เป็นเลขศูนย์ถึงเก้ากี่ตัวก็ได้นะครับ แล้วนะครับ ตัวเลขหลังจุดนะครับ อันนี้นี่คือตัวเลขหลังจุดนะครับ คือต้องเจอจุดก่อนนะนะครับ เราก็เลยต้องใส่ backslash เพื่อจะบอกว่าจุดตรงนี้นะครับ หรือ dot ตรงนี้นะไม่ใช่รูปแบบของข้อความที่เราจะค้นหานะครับ แต่มันเป็นจุดนะครับ อันนี้คือ ตัวเลขอะไรก็ได้ แต่ถ้าเป็นแบบนี้หมายความว่าเป็นเครื่องหมายจุดนะครับ ต้องค้นหาเครื่องหมายจุดเท่านั้น เสร็จแล้วก็ตามด้วย เลขศูนย์ถึงเก้านะครับ อันนี้คือ หนึ่ง ตัว ต่อไปก็ตามด้วยเลขศูนย์ถึงเก้าอีก หนึ่ง ตัวนะครับ ก็คือต้องตามด้วยตัวเลขที่เป็นทศนิยม สอง ตัวเท่านั้นนะครับ เรา enter ปุ๊บ ก็จะได้ข้อความนะครับที่เรา extract ออกมา ได้เท่านี้นะครับ ต่อไปเราลองค้นหาข้อความที่อยู่ในเครื่องหมายวงเล็บบ้างนะครับ เป็นกรณีอีกกรณีหนึ่งนะครับเราก็ใส่ regular นะครับ extract แล้วก็เลือกข้อความ เราจะค้นหาสิ่งที่อยู่ในวงเล็บใช่ไหมครับ ดังนั้นเครื่องหมายแรกที่เราต้องการก็คือเครื่องหมายวงเล็บนะวงเล็บก็เป็นสัญลักษณ์พิเศษ ดังนั้นเราต้องใส่ backslash เข้าไปเพื่อบอกว่านี่คือวงเล็บนะครับ เสร็จแล้วข้างในนะครับ ข้างในเราก็ต้องการอะไรครับ ตัวที่เป็นอักษร A ถึง Z แล้วก็ A ใหญ่ถึง Z ใช่ไหมครับนะเราต้องการแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องรูปแบบของเราก็คือข้างในวงเล็บต้องเป็นข้อความ ดังนั้นเราก็ต้องมีปิดวงเล็บใช่ไหมครับ ปิดปิดวงเล็บ ถ้าทำแบบนี้นะครับ เราจะได้ตัวอักษรมา หนึ่ง ตัวนะครับ ดังนั้นถ้าเราอยากได้ตัวอักษรที่อยู่ในวงเล็บทุกตัวเราต้องใส่จุดเข้าไปนะครับ ก็คือตามด้วยตัวอักษรอะไรก็ได้ แล้วมีอย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะครับ มันก็จะได้ข้อความออกมานะครับ แล้วเราก็ปิดวงเล็บ ปิดเครื่องหมายคำพูดแล้วก็ปิดวงเล็บนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้คำว่า content ออกมา ต่อไปเราไปดูคำสั่งที่สองนะครับ คือ REGEXMATCH นะครับ REGEXMATCH ก็คือเป็นการหาว่าสิ่งที่เราต้องการนั้นมีอยู่ในข้อความที่เรากำหนดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ REGEXMATCH นะครับ แล้วก็เลือกข้อความ เช่นเราจะหาคำว่าในข้อความของเรามีตัวเลขอยู่ไหมนะครับ ถ้ามีตัวเลขอยู่เราก็ให้แสดงออกมาว่าเป็นจริงนะครับ เราก็บอกว่าในข้อความของเรามีตัวเลขอยู่หรือเปล่า เราจะใส่แบบนี้ก็ได้ครับ ศูนย์ ถึง เก้า นะครับ กี่ตัวก็ได้นะครับ แล้วเราก็ปิดวงเล็บนะครับ แบบนี้นะครับก็คือตรวจสอบว่ามีตัวเลขอยู่ในข้อความเราไหม ถ้าเรากด enter นะครับ ก็จะได้ true นะครับ ก็คือมีตัวเลขอยู่ข้างในจริงๆด้วยนะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ คำสั่งที่สามนะครับของ regular expression ใน Google Sheet นะครับ ก็คือ REGEXREPLACE นะครับ ก็คือการแทนที่ สมมุติว่ามีข้อความนะครับ บอกว่า Google Doc หนึ่งศูนย์หนึ่ง Game นะ อยากแทนไอ้หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยครับ เป็นเลขอื่นนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ REGEXREPLACE นะครับ ตามด้วยข้อความที่เราจะตรวจสอบนะครับ เราก็บอกว่าอยากให้ค้นหาข้อความนะครับที่เป็นตัวเลขนะครับ slash d นะครับรวดเร็วนะครับเผื่อใครมายังไม่เข้าใจอันนี้กัน ศูนย์ ถึง เก้า นะครับตามด้วยเลขอะไรก็ได้นะครับ กี่ตัวก็ได้นะครับ อันนี้นะก็คือค้นหา พอค้นหาเจอแทนด้วยอะไรนะครับ ก็แทนด้วยตัวเลขที่เราต้องการ เช่นเราอยากให้แทนด้วยตัวเลข สองสองสอง นะครับ แล้วเราก็ปิดวงเล็บ ข้อความที่เราจะได้นะครับ เราก็จะถูกแทนด้วยตัวเลข สองสองสอง แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะลองแทนชุดตัวเลขนะครับที่เป็นตัวเลขที่เป็นแทนจำนวนเงินตรงนี้นะครับด้วยค่าใหม่ของเรานะครับแล้วก็ทำการค้นหานะครับก็คือ regex regex replace นะครับตามด้วยชุดข้อมูลนะครับที่เป็นข้อความแล้วก็เงื่อนไขในการค้นหานะครับก็คือขึ้นต้นด้วย dollar sign ใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็ตามด้วยนะตัวเลขอะไรก็ได้นะครับกี่ตัวก็ได้นะครับตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไปแล้วก็ตามด้วยจุดนะครับจุดนี้เป็นเครื่องหมายพิเศษเราอยากเปลี่ยนให้เป็นจุดธรรมดานะครับแล้วก็ใส่ backslash เข้าไปแล้วก็ตามด้วยตัวเลขอะไรก็ได้กี่ตัวก็ได้นะครับนี่คือเงื่อนไขที่เกิดขึ้นนะครับก็คือขึ้นต้นด้วย dollar sign ตามด้วยตัวเลขตามด้วยตัวเลขนะครับตัวเลขอะไรก็ได้ตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไปแล้วก็ตามด้วยจุดนะครับตามด้วยจุดแล้วก็ตามด้วยตัวเลขอะไรก็ได้นะครับตั้งแต่หนึ่งตัวขึ้นไปนะครับแทนด้วยนะครับเราจะแทนด้วยเราบอกว่าแทนด้วยสองสองสองนะครับทีนี้เราอยากใส่ dollar sign เราก็ต้องใส่ backslash อย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้เปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์พิเศษนะครับเราบอกสองสองสองจุดสองห้าก็ได้นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ปิดวงเล็บพอเรากด enter ปุ๊บเราก็จะได้ตัวเลขนะครับถูกเปลี่ยนไปแบบนี้นะครับก็คือนะจากแปดสองหกนะครับจุดสองห้าแปดเจ็ดกลายเป็นสองสองสองจุดสองห้านะครับแบบนี้นะครับหรือนะครับเรามีรูปแบบข้อความแบบนี้นะครับฉันชอบดื่มแล้วก็มีช่องว่างไว้ดีๆอย่างเงี้ยนะครับเพราะมันอร่อยเราอยากเอาข้อความเหล่านี้นะครับไปแทนในตัวที่เราสร้างรูปแบบเอาไว้นะครับเช่นคำรูปแบบดีๆอย่างเงี้ยนะครับเราก็บอกว่า regular replace นะครับแล้วก็ไปเลือกข้อความนะครับหรือนิพจน์ปกติของเรานะครับก็คือตัวนี้นะครับ เอ เจ็ด ตรงนี้นะครับแต่เนื่องจากว่าเราจะ copy นะครับเราก็เลยบอกว่า เอ เจ็ด ของเราเนี่ยให้เป็นแบบ fix ซะนะครับเราจะ copy สูตรนะจะได้ไม่เคลื่อนนะครับแล้วเราก็บอกว่าสิ่งที่เราต้องการค้นหาคือค้นหาข้อความที่บอกว่า ddd นี่แหละนะครับแล้วเราให้แทนด้วยข้อความนะครับที่มาจากเซลล์ที่เรากำหนดนะครับแล้วเราก็ปิดวงเล็บแบบนี้นะครับก็จะได้ว่าฉันชอบดื่มกาแฟเพราะมันอร่อยนะครับอันนี้เรา copy มาเห็นไหมฉันชอบดื่มน้ำชาเพราะมันอร่อยฉันชอบดื่มน้ำหวานเพราะมันอร่อยเห็นไหมครับอันนี้เราก็สามารถจะสร้างข้อความใหม่ขึ้นมาจากการแทนที่ด้วยข้อความหรือรูปแบบที่เราต้องการนะครับหรือ regular expression ของเราได้นะครับแบบนี้ นะก็จะทำให้ตัวข้อมูลของเรานะครับ สามารถสร้างแล้วก็จัดการได้อย่างง่ายนะครับ ก็หวังว่าเรื่อง Regular Expression ใน Google Sheet นะครับ จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจที่จะนำหลักการจัดหรือค้นหารูปแบบของข้อความไปใช้งานนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นคลิปที่ค่อนข้างจะยาวเหมือนกัน แล้วก็คลิปหน้านะครับ ถ้ามีเรื่องอะไรน่าสนใจจะมานำเสนอเกี่ยวกับ Google Sheet ให้ฟังอีกนะครับ ก็ขอให้กดติดตามกดไลค์ไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ